เดี๋ยวลองทดสอบเกียร์ 3 กันดูเลยนะครับ ไม่กล้าบิดเร็วมากนะครับ เบรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ได้ทำการรีวิวตัวรถ SAGASONIC วันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่าโมอะไรไปบ้างแล้วนะครับ เริ่มจากล้อหลังกันนะครับล้อหลังเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น 72 โวลต์ 800 วัตต์นะครับ ชุดล้อเดิมก็ยังอยู่นะครับเป็นล้อ 500 วัตต์ ใครสนใจก็ทักมาถามกันได้นะครับโช้ค ยังใช้เป็นโช้คเดิมอยู่นะครับชุดสีตรงนี้จะถอดออกนะครับ ไปทำไฟเลี้ยวอยู่นะครับ ด้านล่างใต้เบาะตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่กล่อง control ของเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เอาออกนะครับ จะใช้เป็นกล่องแปลงไฟ 12 โวลต์แทนนะครับ ตรงนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ ตัวแบตเตอรี่กันนะครับ ด้านล่างตัวรถนะครับใส่แบต ไมโครวาตต์ 20 แอมป์นะครับทั้งหมด 21 เซลล์นะครับ จะเต็มพื้นที่ พอดีนะครับ จะเหลือตรง ด้านหลังอีก นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวกล่อง control ที่ใช้นะครับจะเป็น 7280 นะครับ สามารถ peak ได้ถึง 180 แอมป์เลยนะครับ ชุดไฟก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับชุดสายไฟทั้งหมด เดี๋ยวมาดูที่ตัวแฮนด์กันนะครับ ที่ตัวแฮนด์ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นแฮนด์ robot V1 นะครับ ติด กระจกปลายแฮนด์นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครจะติดเราต้องทำการแปลงนะครับถึงจะติดได้นะครับ เพราะว่าตัวบูช ที่ให้มา จะใหญ่กว่ารูปลายแฮนด์นะครับ เราต้องไปกลึงล้าง ให้บางลงนะครับถึงจะใส่ได้นะครับเรือนไมล์ของเดิมนะครับก็ถอดออกนะครับสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมล์ ดิจิตอลแบบวัดแบตได้นะครับแบตตอนนี้81โวลต์นะครับ จะวัดระยะทางได้นะครับ ว่าเราวิ่งไป กี่กิโลแล้วนะครับแล้วก็จะมี ความเร็วรอบแบบเข็มด้วยนะครับ จะขึ้นตรงนี้นะครับทั้งหมด2จุด ชุดไฟหน้าก็ยังเป็นชุดไฟหน้าเดิมอยู่นะครับระบบไฟก็ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ทำแค่ให้ขี่วิ่งได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองบิดดูนะครับแฮนด์แบบมีเกียร์นะครับตรงนี้เพื่อเพิ่มความเร็วตัวรถนะครับ ตรงนี้จะปิดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูที่เกียร์1นะครับ ตัวไมล์ดิจิตอลตัวนี้ยังไม่ได้จูนนะครับจะเป็น เดิมๆจากร้านเลยนะครับเดี๋ยวลองบิด เกียร์1ดูนะครับ เกียร์1 54นะครับเกียร์2ดูนะครับ ลองเกียร์3นะครับ70นะครับลองฟังเสียงล้อดูนะครับ ลองเปิดสวิตช์ตัวล่างดูนะครับ รอบต้นจะมาเร็วมากเลยนะครับ